สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูก อยากได้ ไอ ดี ไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ
เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits อีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้พี่ก็มี ไอ ดี มาแจกครับ เป็น ไอ ดี โหดไม่มากนะครับ เป็น ไอ ดี Level หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็ฝากคุณเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น ไอ ดี เขาให้มานะครับ พอดีพี่ไม่เล่นนะพี่เลยเอามาแจกให้นะครับ มีคนให้พี่มานะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ครับให้พี่มาเล่นนะแต่พี่เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ส่วนรหัสพี่จะทิ้งไว้ให้ในคลิปนี้ครับก็พยายามดูคลิปกันให้จบนะครับ ใครดูไม่จบระวังพลาดนะเพราะพี่ทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปของทุกคลิปเลยนะครับ ให้ทีละตัวแล้วก็ดูเอานะครับ ว่าอยู่มุมไหนนะครับ ใครที่ได้ ไอ ดี นี้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์รายงานตัวนะครับ ว่าได้รหัสนี้นะครับ ใครที่เป็นคนเปลี่ยนรหัสนี้นะครับโอเคครับก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับ พยายามดูให้จบนะครับพี่ทิ้งรหัสไว้ให้ทุกคลิปนะครับ ใครที่ดูไม่จบส่วนมากจะโวยวายก่อนนะครับว่าพี่แจกจริงไหมพี่แจกไม่จริงนี้นะครับโอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พี่ก็ทิ้ง ไอ ดี และพาสไว้ให้ในคลิปแล้วนะครับ ใครได้ก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ พี่จะลงคลิปให้คลิปนะครับสำหรับ ไอ ดี เกม Blox Fruits นะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ